ปีนี้อยากไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนกันคะ
ปีใหม่สำหรับผมปีนี้นะครับผม คือด้วยความที่ปีนี้เราก็ทำงานกันมาอย่างหนักนะ
อืม
พี่คิดว่า
คิดว่า คิดว่า
ฉลองที่คอนโดเราอะไร <laughs> เพราะรู้สึกว่าแบบเออมันก็เป็นการพักผ่อนที่ดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเออแบบ อยากเออเล่นเกมกับน้องด้วยใช่
ใช่ครับผมว่าก็น่าจะเป็นแนวชิลๆมากครับไม่เชิงฉลองเขาดาวน์แต่ว่าก็อ่ะพักผ่อนนอนข้ามปีแล้วกันก็ไปคอนโดไปเออครับผม
แล้วคนที่เราอยากจะไปด้วยเนี่ยอยากไปอยากไปกับใครอ่ะ ไม่อยากไปด้วยในวันเขาดาวน์
ถ้าในวันเขาดาวน์ผมอยากพาครอบครัวครับผมไป
อ่า
ใช่ไปเขาดาวน์แล้วก็เออไปเป็นไปได้ก็พาน้องไปด้วยครับผมไปกับว่า
ครับ
ไปฉลองกันว่าแบบเออปีนี้เราอะทำงานมากันเหนื่อยนะแล้วก็ทำงานหนักก็เหมือนกับว่าฉลองกันนิดนึงใช่
อืม
แล้วเราล่ะครับ
ส่วนผมผมก็อยากจะไปอยู่กับแก๊งมาบนฟ้าครับผมทั้งบวกทั้งพี่หลุยและพี่นีโอมาด้วยก็อยู่ด้วยกันอยู่กับเพื่อนสนุกสนานครับ
แล้วทำไมตัวเองถึงอยากเอาน้องไปด้วยอะคะในคืนเขาดาวน์ปีเนี้ย
ก็ก็คือว่าแบบ จะพูดยังไงดีนะ
ครอบครัวตัวเองแล้วเมื่อกี้พูด
นอกจากครอบครัวผมก็อยากพาน้องเขาไปด้วยเพราะว่าคือเราอ่ะชอบเวลาน้องเขาถ่ายรูปครับผม
อ่า
น้องเขาถ่ายรูปสวยนะครับเห็นอย่างเงี้ย
เอาไปเป็นตากล้อง
ผมก็รู้สึกเป็นตากล้องด้วยหนึ่งใช่แล้วก็คือเรารู้สึกว่าการที่เราไปกับคนที่เราสบายใจมันก็มีแต่อะไรดีๆ
<laughs> ครับ
<laughs> อยากจะบอกทุกคนนะครับผมว่าสวัสดีปีใหม่นะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็เร็วๆนี้ก็ถ้าเกิดมีงานก็มาเจอกันอีกนะครับ
ครับไว้เจอกันนะครับ